بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวพี่น้องปฏิเสธไม่ได้นะครับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยเปรียบเสมือนลิ้นกับฟันนะดังนั้นเนี่ย แม้ว่าจะจะจะทำงานร่วมกันจะอยู่ร่วมกันเนี่ยโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันนั้น เกิดขึ้นได้นะครับบางครั้งก็ถึงขั้นเลือดตกยางออกอันนี้พูดถึงคนกัดลิ้นเนี่ยนะพี่น้องแต่พูดถึงใน ในการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีการโกรธกันงอนกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ย ซึ่งแน่นอนนะครับความละเอียดความอ่อนโยนจิตใจที่มีการผันแปรมีมากกว่าบุรุษหรือมีมากกว่าผู้ชายหรือพ่อบ้านนั่นเอง ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับวันนี้ อยากจะนำเรียนถึง คุณลักษณะของสตรีชาวสวรรค์ หนึ่งในนั้นพี่น้องไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการทำอิบาดะห์ทำการละหมาดอย่างดีบริจาคอย่างดีนะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างดีมารยาทงดงามเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่โดยกับการปฏิบัติต่อสามีและก็ให้เกียรติสามีด้วย พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ในชีวิตความเป็นจริงเราเนี่ยมันก็มีทั้ง ทั้งถูกทั้งผิดนั่นแหละนะแต่ส่วนใหญ่ก็ภรรยาจะถูกทั้งหมดนะพี่น้องนะแต่พูดถึงว่ามันก็มีทั้งผิดทั้งถูกปนกันไป แต่ประเด็นก็คือว่าเอ่อจะทำยังไงล่ะครับที่จะประคับประคองชีวิตคู่ นะให้มันราบรื่นอยู่เสมอถ้าเกิดปัญหาก็พยายามปรับความเข้าใจกัน หะดีษนี้จึงเป็นหะดีษที่เตือนสุภาพสตรีได้อย่างดีนะอย่าถามว่าทุกคนเนี่ยอยากจะไปสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดนั่นแหละพี่น้อง แต่พอพูดถึงเรื่องการปฏิบัติเนี่ยพี่น้องเราก็ต้องปฏิบัติตรงตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกด้วยนะอัลลอฮ์บอกลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปรากฏว่าทำคนละอย่างกันเลยอันนี้มันก็ไม่ใช่นะครับพี่น้องครับมาดูหะดีษในวันนี้นะครับที่เอ่อเป็นหะดีษที่บันทึกใน ซินซะละห์อัสซอฮีฮะห์นะครับ เป็นหะดีษซอฮีฮะห์ด้วยนะพี่น้องนะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอาลาอุคบิรุกุมนิซาอีกุมฟินญันนะห์ ท่านนบีบอกว่าสตรีของพวกท่านเนี่ย นะ จากชาวสวรรค์เนี่ยนะครับฉันจะบอกให้ไหมถึงลักษณะของสตรีชาวสวรรค์ แน่นอนนะครับทุกคนก็อยากทราบเสร็จแล้วท่านนบีก็บอกว่ากุลุวะดูดิน วะลูดินนะ สตรีชาวสวรรค์ก็คือสตรีที่รักสามีพี่น้องอันนี้พื้นฐานเลยเนาะ คือคนเราเนี่ยจะแต่งงานกันได้อยู่กินกันมาได้เนี่ยบางครั้งก็ปากแข็งนะบางคนเนี่ยถามว่ารักไหมก็เฉยๆหรอกแต่พอไปดูลูกเนี่ยห้าคนแล้วเอ๊ะไม่รักกันลูกห้าคนยังไงนะเออแต่บางคนนี่เป็นไงบอกว่ารักสามีอย่างดีเลยแต่ปรากฏไงด่าทุกคำเถียงทุกคำเอ๊ะนี่มันก็ตรงกันข้ามเห็นไหมดังนั้นดูที่การปฏิบัตินะเน้นที่เรื่องการปฏิบัติรักสามีก็คือปฏิบัติตามสิทธิต่างๆที่พึงปฏิบัติต่อสามี เสร็จแล้วนบีบอกว่า วูวูลูดินแล้วก็สามารถที่จะกำเนิดบุตรได้นี่คือเป้าหมายอย่างหนึ่งในการแต่งงานก็คือมีทายาทนะครับสืบสกุลนะให้ลูกได้นะครับต่อมานบีพูดต่อพี่น้องครับอิซากูดิบัตเอาอูซียะอิลัยฮาเอากอฎเอา กอฎิบะซาวจุฮา สตรีที่ เกิดประโยชน์นะครับนะปฏิบัติสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสามีให้ประโยชน์ต่อสามี เสร็จแล้วนบีบอกว่าไงครับ สตรีคนนี้เนี่ยนะเมื่อเมื่อผู้ชายเนี่ยพี่น้องนะนะเมื่อเขาโกรธนะ นางก็จะมาหาเขา ปรากฏว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะครับที่สตรีคนนี้ทำให้นะภรรยาเนี่ยทำให้ใครให้สามีเนี่ยโกรธ นางจะรีบมาง้อสามีรีบมาหา เสร็จแล้วทำไงครับก็ดัตฮาซิฮียาดีฟียาดีกะนะนางก็จะมากุมมือของสามีนะครับแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไงครับ ฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะนอน ตาหลับได้นะนอนได้อย่างสบายใจตราบใดที่ท่านเนี่ยนะ บังเนี่ยนะยังโกรธฉันอยู่อันนี้ผมแปลเป็นเสียงในฟิล์มให้นะครับแต่ในหนังสือเนี่ยเขาพูดถึงท่านพูดถึงเขาเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็คือพูดถึงในบริบทของสามีภรรยา ภรรยาพี่น้องที่ เป็นที่รักนะครับทำตัวเป็นที่รักนะแล้วก็รักสามีให้กำเนิดมีมีประโยชน์ทำคุณประโยชน์ให้กับสามีและเมื่อไหร่ที่เขาโกรธก็คือสามีโกรธอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในการ ปฏิบัติบางอย่างหรือคำพูดคำจาบางอย่างนางจะรีบมาง้อสามีทันทีแล้วบอกเลยว่าฉันอยู่ไม่ได้นะถ้าบังยังโกรธฉันอยู่เนี่ยฉันนอนตายไม่ใช่ตายนะฉันนอนไม่หลับนะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่น้องที่เป็นพูดถึงลักษณะ คนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นชาวสวรรค์ต่อมาพี่น้อง อันนี้กรณีกรณีที่อะไรครับอ่าง้อสามี นะอีกกรณีหนึ่งพี่น้องเวลาสามีมาง้อเรา ต้องหายไวๆนะ บางคนนี่เล่น ง้อกันครึ่งปีอย่างเงี้ยพี่น้องนะนอนกันมองไม่มองหน้ากันไม่ใช่ นะอันนี้ไปง้อสามีอันนี้กรณีที่เอ่อ อะไรนะเอ่อผู้ชายเนี่ยหรือสามีเนี่ยมาง้อ นบีก็พูดต่อพี่น้องครับในอีกหะดีษบทหนึ่งนะพูดถึง ผู้หญิงนะครับเมื่อเกิดนางเนี่ยถูกอาธรรม นะ อีดาซอลามัตฮียเอาซูลิมัตนะเมื่อนางเนี่ยถูกอาธรรม นะ นะเป็นไงครับปรากฏว่าแน่นอนใครเป็นคนผิดพี่น้อง สามีน่ะผิดเพราะนางเนี่ยถูกอาธรรม หลังจากนั้นพี่น้องสามีก็มาง้อ มาง้อภรรยา แน่นอนภรรยาจะบอกว่าฉันไม่ถือโทษเอาความบังแน่นอนนะและที่บอกต่อก็คือว่าถ้าเกิดฉันนั้น ยังไม่ได้รับความพึงพอใจจากสามีเนี่ยฉันเองก็ยังนอนไม่หลับนะพูดถึงเรื่องนอนนอนเนี่ยพี่น้องเราสังเกตนะ สมัยก่อนนี่นะครับนะถามว่าทำไม คนแก่ๆคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาลูกเยอะนะก็พูดก็ก็พูดง่ายๆว่าถึงเวลานอนก็นอนพี่น้องนอนแต่หัววัน แต่ปัจจุบันนี้อย่างที่บอกแล้วครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะการมีลูกยากก็คือการนอนดึกนะ อันนี้เป็นเป็นเป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับเพราะว่าคุณหมอที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปปรึกษาเนี่ยปรากฏว่าเด็กเกิดความผิดปกติขึ้นทารก เอ่อเขาถามก่อนเลยว่าคุณแม่เนี่ยนอนดึกไหม นอนไม่เป็นเวลาไหมโอ้พี่น้องใช่เลยเหตุหนึ่งที่นอนดึกก็ไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้องก็มือถือนี่แหละนะก็ลองวางนิดนึงนะครับเรื่องของการนอนนะครับโดยเฉพาะการนอนแต่หัวหัว นอนแต่หัวค่ำตื่นตั้งแต่หัวรุ่ง และแน่นอนนะครับสามีภรรยานั้นจะต้องนอนด้วยกันพี่น้องนะคือแต่งงานแล้วไม่ได้นอนด้วยกันพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องแปลกนะ นะดังนั้นหนึ่งในการลงโทษภรรยาก็คือการแยกที่นอนนะครับอันนี้ผมพูดเอาไว้นะว่าถ้ายังโกรธกันอยู่ถามว่าจะนอนข้างๆกันติดกันเนี่ยนะจะสนิทใจไหมมันก็ต้องมีบางเรื่องที่ติดตะขิดตะขวงใจบ้างดังนั้น หายงอนนะเวลาผิดเราง้อเขา เวลาเขาผิดเขามาง้อเราก็รีบหายนี่คือสตรีชาวสวรรค์ พี่น้องครับอีกหะดีษหนึ่งได้พูดถึง กรณีที่นางทำร้ายเขาหรือ นางถูกทำร้าย อันนี้อาจจะถึงขั้นมี ลงไม้ลงมือกันนะซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ นะผู้ชายเนี่ยพี่น้องที่ทำร้ายผู้หญิงได้เนี่ยถือว่าความเป็นบุรุษนั้นมันหมดหายไป นะสังเกตไหมครับเราจะดู คำหลักคำสอนของบ้านเราเนี่ย เอ่อเขาจะเขียนเลยนะเอื้อเฟื้อให้สตรีใช่ไหมครับดังนั้นนบีบอกว่าใครก็ตามพี่น้องที่นางเนี่ยถูกทำร้ายในครอบครัวใดก็ตามนะหรือนางเนี่ยไปทำหรือนางเนี่ยถูกทำร้ายหรือหรือไปทำร้ายนางนะและสุดท้ายแล้วพี่น้องผู้หญิงเนี่ยจะมา จับมือสามีแล้วก็บอกว่าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ฉันไม่สามารถที่จะริมรสการนอนได้จนกว่าท่านจะพึงพอใจในตัวฉันเสียก่อนนี่ก็คือหะดีษฮัสซันนะครับที่บันทึกโดยอิหมัมตอบรอนีพี่น้องเหล่านี้คือคุณสมบัติของสตรีชาวสวรรค์ก็คือแสวงหาความพึงพอใจนะครับ นะต่อสามีของนางไม่ว่านางนั้นจะเป็นคนที่ทำผิดหรือนางนั้นได้รับ สิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือ ได้รับ สิ่งที่อธรรมกับนางนะนางก็จะรีบเร่งในการขอคืนดีกับสามีไม่ปล่อยให้เวลาโกรธกันนั้นมันยืดยืดยาวออกไปนะครับตราบใดที่มีการง้อกันพี่น้องแล้วก็ให้อภัยกันแน่นอนชีวิตคู่ของท่านก็จะราบรื่นและก็ยืนยาวนะครับฝากเอาไว้ในบ้านนี้มีรักวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์